นี้ก็ขออนุญาตเลือก Defensive Play มา เป็นหุ้นแนะนำเลยแล้วก็เดี๋ยวเช้านี้มีประชุมด้วยนะครับเดี๋ยวพี่อ๋องช่วยอัปเดตนิดนึงสำหรับตัว BDMS นะครับ
ครับก็ ตั้งงบความจริงที่ออกมาตอนไตรมาส 4 ก็ถือว่าดีกว่าคาดนิดนึงนะครับแล้วก็ยังโตถ้าดูไส้ในเนี่ยก็ถือว่าโตได้ดีนะครับโดยเฉพาะต่างชาติที่ยังโตได้ 10% นะครับซึ่งถ้าเราเทียบกับตัว BH เนี่ยนะครับต่างชาติเขาก็จะ soft ลงนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยที่มี meeting เนี่ยโทนน่าจะเป็นว่าทั้งลูกค้าไทยกับต่างประเทศน่าจะยังโตต่อได้แต่ด้วยความที่แน่นอนครับมันก็ต้องมีเรื่องของเศรษฐกิจหรือเรื่องของอะไรนะครับก็อาจจะมีการให้
อืม
guidance ของปี 2025 นี้นะครับแต่ก็คิดว่า
ครับ
ปกติ revenue ของ BDMS ด้วยความที่เขาใหญ่นะครับเขาก็จะอิงกับ GDP อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะปกติก็จะไกด์มาประมาณ2เท่าของ GDP ก็ตอนนี้เราก็รอลุ้น GDP ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ guidance ปกติก็ถ้าสัก 3% ก็อาจจะ 6-7% อะไรเงี้ยนะครับรายได้ที่จะโตนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็น
อืม
defensive play ที่น่าจะปีนี้ยังน่าจะมี growth ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ราคาก็ลงมาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับก็รวมๆเนี่ย
ครับผม
เรื่องที่น่าจะหยิบยกมาพูดก็เรื่อง co-pay แต่ก็อย่างที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ co-pay จริงๆเนี่ยของ BDMS เนี่ยที่เป็น simple disease แล้วมีการเบิกมากกว่า3ครั้งเนี่ยจริงๆน้อยมากคือไม่ถึง 1-2% ของรวมๆนะครับฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยคิดว่าปีนี้ยังไม่น่าจะกระทบนะครับแล้วก็ความจริงเนี่ย
ครับ
ที่ตลาดกังวลเรื่อง co-pay ก็ กว่าจะเริ่มใช้ก็คือมี
เหมือนเขาเลื่อนแล้วไหมอะ
อืมเลื่อน
ใช่ไหมผมเห็นข่าวแว่วๆว่าแบบเหมือนคล้ายๆเลื่อน
ไม่
effective หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่ง
โอเคเนี่ยเดี๋ยวไปเช็คกันแต่ว่าก็คือถ้าสมมติว่าเริ่มมีนาจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็ยังไม่มีผลปีนี้เพราะว่าผลมันก็คือของปีหน้าแล้วก็คนที่ซื้อปีนี้เนี่ยก็คือมันยังสามารถเบิกได้อย่างปกติอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับผม
น่าจะประมาณนี้นะครับ
โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับก็น่าจะปรับตัวได้แข็งแรงกว่าตลาดนะ BDMS นะครับแล้วก็ ถ้าไปดูราคาหุ้นเนี่ยถ้าจำกันได้คือตอนที่ประกาศงบออกมาแล้วเหมือนดูดีกว่าคาดนิดหน่อยที่เรามาเล่าเนี่ยหุ้นเนี่ยพุ่งจากระดับประมาณ23บาทอ่ะพุ่งขึ้นไป
อืม อืม
24.5 นี่ลงมาต่ำกว่าตอนที่ประกาศงบว่าแข็งแรงอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ตอนที่ก่อนประกาศ
ย่อลงมาก็ยังมองเป็นจังหวะนะครับแนวรับถ้าเอาแนวแรกก็โซนตรงนี้เลยนะ 22.8 แล้วก็แนวหลักโลของเขาคือ 22.2 ดังนั้นก็ยังมองย่อมาเป็นจังหวะ เข้าสะสม นะครับเป็น defensive play ที่น่าจะทยอยเติบโตได้ต่อเนื่องท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่มีความไม่แน่นอนแล้วก็ในช่วงที่ตลาดrisk
ครับ ครับ
off นะครับก็ถือโอกาสเลือก defensive play มานะเป้า 36.5 นะครับ